ผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่ 4 ตุลา 64 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกเทื่อหนึ่งครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 130 ครับผม 130 นะครับ สถานะของเขาตอนนี้นะครับ คือทับเบิ้มพันล้านไว้ครับผม ทับเบิ้มพันล้านไว้นะครับ นี่ครับ ทับเบิ้มพันล้านไว้นะครับ วันผสมวันที่ 25 ครับผม 25 64 นะครับ เอกสารต่างๆ ก็อยู่ในนี่แหละครับ รายละเอียดต่างๆ นะครับ ตอนนี้สถานะของเขาตรวจท้องแล้วครับผม ตรวจท้องแล้ว ประกันว่าท้องครับผม ท้องครับผม ท้องประมาณ 5 เดือนครับผม สำหรับควายแม่สาวตัวนี้ครับผม ทับเบิ้มพันล้านไว้นะครับ นี่ครับ ทับเบิ้มพันล้านไว้ เป็นควายลำตัวยาวครับผม ลำตัวยาวอ่างดีครับผม ลำตัวยาวอ่างดี ท้ายสวยครับผม ท้ายสวย หางเขาขาดนะครับ หางเขาขาด ลวดหนามประกับจับเกาะครับผม ลวดหนามประจับเกาะ จักหน่อยก็ออก ออกมาก็สิสวยงามครับผม สวยงามสำหรับหางเขาครับผม นี่ครับ ทับเบิ้มพันล้านไว้นะครับ ตอนนี้สถานะท้อง 5 เดือนครับผม ท้อง 5 เดือน ความสูงอยู่ที่ 130 กว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าวัดควายบ่นิ่งนะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ 78,000 บาทครับผม 78,000 บาทนะครับ สำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ เป็นควายสาวท้องแรกนะครับเด้อ เป็นควายสาวท้องแรกนะครับ เอา ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับ ถ้าสนใจสินค้าแล้วก็โทรมาหาวิทย์ภูเขียวด่วนครับผม ถ้าบ่ด่วน เพิ่นสิเอาไปก่อนครับผม เพิ่นเอาไปก่อน สิเสียดายทีหลังของดีๆ จั่งซี้ครับผม ที่เบอร์นะครับ 094 972 7595 ครับผมนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่า หวัดดีครับ